จ้ะพี่น้อง เบิ่งบักเขือขาววันนี้จ้ะ อันนี้มันโซนบักเขือขาวแล้วจ้ะ ขาว อันนั้นก็สิแม่นคางกบจ้ะ เขือคางกบ คางกบก็สิมีพันธุ์หน่วยยาวแน่หยดน้ำบ่เพิ่นเอิ้นซองที่ซื้อมา พันธุ์หยดน้ำแล้วก็หน่วยกลม อันนี้ก็อีกบักเขืออีกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ อีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้ก็สิแม่นบักเขือยาวหรอที่บ่ได้ไปตั้งนำหมู่อันนี้ก็ยาวคือกันจ้ะ ขึ้นมานี่ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ งามคัก พุ่น โอ้ย เหลือใจเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยใหญ่จั่งสิบ่กินเด้อจ้ะ สิไว้ถ้าเอาแนว พันธุ์สีเขียวหน่วยหนึ่ง พันธุ์สีขาวจักหน่วยหนึ่ง พูนจ้ะ พูน พูน กำลังเริ่มจ้ะ กำลังเริ่มข้างนอกนี่ปีนี้สิดีกว่าข้างในอยู่ นี่รอบแรกจ้ะสิตัด ทางนี้ก็หลายจ้ะ ส่องไปทางในพุ่นจ้ะ พูน นี่ต้องรักษาความสะอาดความสวยงามพร้อมเด้อจ้ะ เป็นระบบระเบียบ งาม เฮามาเบิ่งเฮาก็มีความสุข บ่มีแนวเฮ็ดก็มานั่งเฝ้าแต่สวนนี่แหละพี่น้อง คันมื้อใดว่างๆ คันมื้อใดอารมณ์บ่ดีมานั่งเฝ้านำสวน มานั่งเว้านำต้นไม้เจ้าของ แล้วก็มีความสุขได้ปลดปล่อยจ้ะ ปลดปล่อยอารมณ์ตึงเครียดจากที่ทำงาน มาก็มาเว้ากับต้นไม้ เว้าดีปะก็ดี ก็เว้าก็ดีประมาณว่าก็กับลูกกับผัวจ้ะ ห่าลางเที่ยสำบายใจ เว้าก็บ่กล้าเว้าแรงดอกจ้ะพี่น้อง ย้านเพิ่นว่าผีบ้า ย้านเพื่อนบ้านได้ยินเพิ่นสิว่าผีบ้าเว้าผู้เดียว แต่ว่าก็ความสุขเราเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจนแบบกินนี่บ่เท่าใดเด้พี่น้อง แม่น้อย แต่ว่าสิปลูก มักปลูก ได้นั่งเบิ่งก็เอาจ้ะ มีความสุข ปลูกให้ลูกให้เต้าได้กิน พอได้แบบภูมิใจฝีมือเจ้าของประมาณนี้นะจ้ะ ฝีมือพัฒนาขึ้นทุกปีจ้ะพี่น้อง เอ้ย งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย